FC ดูเอาสิคะนอน กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันๆนึงอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ฝนเนี่ยกินพวกเนื้อไก่อะไรพวกนี้เยอะๆไม่ได้จริงๆเพราะว่าเนี่ยข้างหลังอะขึ้นแบบเยอะมากเลยอะเป็นแบบ จุดใหญ่มากเลยแม่อ้อมขูดเมื่อคืนแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวทาแล้ว ก็เลยบอกว่าพี่ฝนแม่ไม่ให้กินแล้วนะ ฝนกินกล้วยไปแล้วกันแม่อ้อมก็เลยตบท้ายด้วยกล้วย กินอาหารเม็ดแล้วก็กล้วยค่ะสงสารก็สงสารนะแบบ ทำไมเนาะต้องกินนู่นกินนี่ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาพอกินแล้วก็พุแผลพุอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เรื่องพุมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่าแม่อ้อมก็ขูดขูดขูดแล้วก็ทาน้ำมันมะพร้าวแล้วมันก็หายแต่ว่าก็ไม่อยากให้เป็น คือทำไมต้องกินได้แค่แบบจำกัดว่าฉันจะต้องกินแค่มังสวิรัติอะไรแบบเนี้ยบางทีก็สงสาร ก็ให้บ้างอะค่ะแต่ไม่เป็นไร เป็นนิดๆหน่อยๆก็รักษากันไปอย่างเงี้ย เนาะเกิดมาชาตินึงได้กินอะไรแค่แบบไม่เหมือนคนอื่นเขาแม่อ้อมก็สงสารพี่ฝน ดูหน้าดูหน้า <laughs> ไอ้อ้วน ดูตัวดิคะ เอา เดี๋ยวก็ได้กินข้าวของพังเนี่ยเห็นไหมคะหางอยู่ลงไปอยู่ในน้ำแล้วเดี๋ยวดู หางลงน้ำไปแล้วเมฆ เดี๋ยวแม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำให้อะดูสิเนี่ยโอ้ยตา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 ย หางเปียกน้ำเลยดู หยอกกันเข้าไปเอาหยอกกันเข้าไป คือเรื่องของเรื่องอะที่อยู่ข้างบน <laughs> แล้วฝาได้บางทีมีเปิดเองนะเปิดแล้วก็ขยับแล้วก็ไปไว้ฝั่งกันนู้นเองด้วยนะนี่แม่อ้อมยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ไงคะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยลื้อกันไว้เละเลย เห็นแม่อ้อมจะให้ดูว่ามันเละขนาดไหน ดูทำดิคะดูทำเนี่ยดูทำดิคะ อันนี้รอบสองนะรอบแรกแม่อ้อมทำความสะอาดไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่าแม่อ้อมยกอันนี้ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วก็เอากระทรายใส่เข้าไปใหม่แล้วก็กวาดให้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เละอีกนี้เหมือนเดิมอีกออกมาข้างนอกข้างนอกหมดเลย มีใครรู้สึกผิดบ้างไหม มีไหม มีใครรู้สึกผิดบ้างไหม มีไหมแม่ถามว่ามีใครรู้สึกผิดบ้างไหม เมื่อเช้านี้แม่อ้อม คือตอนช่วงเช้านี้แม่อ้อมจะไปส่งหลานชายอ่ะก็ประมาณ7 โมงกว่าใช่ไหมแล้วแม่อ้อมก็กลับมาแม่อ้อมก็ไปดูนางนภาเรียกนางนภาเท่าไหร่มันก็ไม่ออกมานะแม่อ้อมก็เรียกมันก็ไม่ออกมาก็กลับมาบ้านเสร็จแม่อ้อมก็นึกขึ้นได้ เนอะปกติแม่อ้อมมาจะให้อาหารช่วงประมาณ8 โมงกว่า เอาฟ้า ฟ้าขี่อะไรพี่เขาละลูกฮะ ฮะ เอาดูสิคะ ช่วง8 โมงกว่าทีนี้แม่อ้อมไป7 โมงกว่าปุ๊บก็ไม่เจอนางนภา แม่อ้อมก็กลับรถกลับมานึกขึ้นได้ว่าจริงๆนางนภามัน จะมารอแม่อ้อมช่วง8 โมงกว่านี่นา แม่อ้อมก็กลับมาทำธุระเสร็จแล้วก็เลย8 โมงกว่าออกไป จริงค่ะนางนภาไปนั่งรอแม่อ้อมตรงเก้าอี้นอนรอแม่อ้อมตรงเก้าอี้8 โมงกว่าเพราะว่าเมื่อวานแม่อ้อมไม่ได้ไป8 โมงกว่านะแม่อ้อมไม่ได้ให้อาหารด้วยเมื่อวานเนี้ยช่วงเช้าอ่ะเพราะว่าแม่อ้อมไม่ให้นกไง ปรากฏว่าวันนี้นกเหลือตัวเดียว ที่เห็นบนหลังคานะคะเหลือแค่ตัวเดียวแม่อ้อมก็เลยไม่ให้อาหารเหมือนเดิมแต่ว่าให้นางนภากินอาหารเปียกไป ก็สงสารมันนะ ก็เลย เช้านี้เจอมันก็ให้อาหารเปียกมันร้องแง้วแง้วแง้ว เอาเข้าไปเล่นกันอ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมทำความสะอาดข้างล่างให้เรียบร้อยก่อน ดูดิค่ะอ่ะ ตัวเล็กแต่ดูหยอกพี่ดิเอาดูเมฆหยอกกัน เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ลุงเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ค่ะคุณลุงค่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่นะคะคุณจะต้องกินน้ำตอนที่น้ำเนี่ยมาใหม่ปุ๊บไอ้ลุงจะกินทันทีเลย นางนี่แบบต้องกินน้ำใหม่ๆ หยอกกัน <laughs> พี่หมอครับ พี่หมอครับ ตัวเล่น เมื่อเช้าแม่อ้อมมีไปคุยกับยายนะก็คือตกลงเนี่ยแม่อ้อมไม่ให้ นางตัวเล็กอ่ะ มันฉีดยาคุมก็เลยบอกกับยายว่ายายไม่ต้องฉีดนะเดี๋ยวยังไงอ่ะคือยายไปหาหมอดูยายบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยายจะพาไอ้ตัวเล็กเนี่ยไปให้หมอดูแล้วก็บอกก็แม่อ้อมก็เลยบอกว่า บอกเขาด้วยนะว่า5 เดือนมันทำได้ไหมเพราะว่า อายุมันก็อีกประมาณเดือนหน้าต้นเดือนหน้ามันก็จะครบ5 เดือนแล้ว เขาก็เลยบอกยายก็เลยบอกโอเคเพราะว่าเขาก็ได้ยินมาว่าการฉีดยาคุมมันไม่ดีเมื่อวานแม่อ้อมก็เลยบอกไปว่าโอเคแม่อ้อมรู้มาว่ายาคุมหมาแมวนั้นมันไม่มีค่ะจริงๆแล้วมันเป็นยาคุมของคนที่เอาไปฉีดให้หมาให้แมวนะคะพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเกิด ภาวะมดลูกอักเสบทีนี้แม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าการทำหมันเนี่ยตอนแรกเลยแม่อ้อมคิดว่าทำหมันเนี่ยคือตัดมดลูกออกจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะแม่เอ๋บอกว่าการทำหมันนั้นเขาแค่ตัดผ่าท้องไปแล้วก็ผูกรังไข่เฉยๆตัดรังไข่แล้วก็ผูกแต่ไม่ได้เอามดลูกออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีฮอร์โมนนะคะ ก็เลยใช้วิธี หมอเขาก็จะใช้วิธีแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมดลูกอักเสบก็คือเหมือนที่รับเงินเป็นเขาก็จะตัดมดลูกทิ้งเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าปล่อยไว้จนมดลูกอักเสบอย่างนั้นเพราะว่าคือทิ้งไอเกินอายุเขาเกินอายุของแมวอ่ะ ก็เลยเป็นนั้นว่าก็เลยมีบอกไปว่างั้นก็ไม่บอกยายว่าไม่ต้องฉีดนะเพราะว่าหมอก็ หมอที่โรงพยาบาลคลินิกที่ยายไปเขาก็มีบอกยายเหมือนกันว่า อย่าฉีดยาคุมเลยมันจะทำให้มดลูกอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปะเดียปะเดียหยอกกันแล้วเนี่ย เห็นไหมปะเดียเถอะ นี่ นะนะนะ เล่นกันแรงแล้วก็ทะเลาะกันปัดเดียเธอนะเนี่ยนี่นี่ หลบค่ะแม่จริงๆแม่อ้อมไปเก็บ ยังเล่ายังเพลินๆอยู่ไปถึงไหนแล้วไม่รู้โอเคอย่างนั้นแม่อ้อมจบแค่นี้ก่อนแม่อ้อมไปเก็บข้างล่างก่อนค่ะ กวาดให้เอี่ยมแล้วก็ลงมากันดูทรายทิ้งเป็นกองเนี่ยค่ะ นอนสบายใจกัน ดูแม่กวาดบ้านค่ะ